ซานซิโร่คืนนี้มีหมูมาให้เชือด ปีศาจแดงดำเอซีมิลานพร้อมขย้ำปิซ่า ศึกกัลโช่เซเรียอาคืนนี้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปิซ่าครับณสนามแห่งนี้ซานซิโร่สเตเดียมทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาฤดูกาลนี้เกมนี้ถือเป็นบทพิสูจน์สำคัญครับของทั้งสองทีม เจ้าทีมครับเอซีมิลานต้องการครับ3คะแนนเพื่อจะเป็น กลุ่มบนของตารางคะแนนและเป็นจ่าฝูงต่อไปครับหลังฟอร์ม ช่วงหลังครับเริ่มกลับมาร้อนแรงอีกครั้งครับ ส่วนปิซ่าแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองชัดเจนแต่ผลงานเกมรับเหนียวแน่นและก็สู้ได้สูสีทุกนัดครับแต่ก็ยังมีจุดอ่อนให้เห็นนะเชื่อว่าเกมนี้ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นแตกต่างกันชัดเจนมิลานจะครองบอลบุกจากแดนกลางใช้ความเร็ว ของ ริมเส้นและความเฉียบขาดของเกมรุก กดดันตั้งแต่ต้นเกมขณะที่ปิซ่าครับจะเน้นรับ เหนียวแน่นครับรอจังหวะสวนกลับเรียกว่าเป็นเกมที่ฟุตบอลไม่ควรพลาด เพราะอาจได้เห็นความ แตกต่างระหว่างทีมลุ้นแชมป์กับทีมที่ เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับชัดเจนที่สุดครับคู่นี้ของสัปดาห์ครับก็ต้องบอกว่า หลังจากที่ค่ำคืนเราผ่านใน บอลยุโรปมาครับอังคารพุธพฤหัสครับวันศุกร์หันษาแบบนี้ครับเราก็ต้องบอกว่า มันจะมีบอลใหญ่บางคู่ครับแล้วก็บอลลีกเล็กๆบางคู่ครับมันจะไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์ครับที่มีแต่บอลลีกใหญ่ๆครับก็ต้องบอกว่าความสำคัญมันไม่แพ้กันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมบอกเลยครับตัว1ดาว3ดาวของเราวันนี้คัดสรรมาให้ทุกคนแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มครับแล้วก็หาบทวิเคราะห์บทสรุปมาให้ทุกคนแบบชัดเจนเลยครับก็วัดกันไปเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ชาลเก้04พบกับดาร์มสตัดคู่นี้บุนเดสลีกา2ของเยอรมัน 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ชาลเก้04นัดที่ผ่านมาบุกไปถล่มฮันโนเวอร์ 3-0 ในส่วนของดาร์มสตัดเสมอกับมาเตเบิร์กไป 0-0 ชาลเก้04เจ้าบ้านวันนี้อันดับ2ครับ9นัดที่ผ่านมาของพวกเขา21คะแนนส่วนดาร์มสตัดครับอันดับ4ครับ9นัดที่ผ่านมาของพวกเขา18คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นดาร์มสตัดที่ชนะชาลเก้ไป 2-0 ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นชาลเก้เจ้าบ้านครับต่อที่ราคาปอปาตากลมๆส่วนราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับชาลเก้04ก็ต้องบอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ครับใครๆก็มองว่าพวกเขาไม่น่าจะไปถึงไหนครับแต่พอเล่นไปเล่นมาทำไปทำมาตอนนี้ โอ้โหอยู่หัวตารางเฉยครับเป็นรองจ่าฝูงเฉยครับก็ต้องบอกว่าด้วยการดึงตัวผู้เล่นของชาลเก้04ด้วยการบริหารของบอร์ดบริหารครับก็ต้องบอกว่าไม่ทำเหมือนเดิมครับที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไปเรื่อยครับก็คือหาตัวผู้เล่นที่มันเหมาะสมกับระบบทีมหาตัวผู้เล่นที่มันเหมาะกับทีม มาใช้งานและก็มาลงเล่นครับแล้วก็ทำไปทำงาน ผลงาน ดันดีเฉยเลยครับอาจจะมีแพ้บ้างแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าชนะตลอดครับก็คือตอนเนี้ย พวกเขาเป็นทีมที่อาจจะยิงประตูน้อยครับแต่ พวกเขายิงประตูแต่ละลูกสำคัญตลอดครับแล้วก็เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ครับเอาง่ายๆคือเหนียวแน่นไว้ก่อนคือเหนียวไว้ก่อนแล้วก็หาโอกาสในการทำประตูของตัวเองเท่านั้นครับบางนัดเราอาจจะเห็นครับชาลเก้ 04ครับชนะแค่เม็ดเดียวหรือ2เม็ดครับก็แต่ก็เอากันตามตรงก็บอกว่าชาลเก้ก็ ชนะแบบฉิวเฉียดมาหลายๆต่อหลายนัดครับแต่พวกเขาก็ทำได้ครับโดยเฉพาะไอ้เกมรับเนี่ยมันผมมองดูแล้วแบบ มันดูดีขึ้นจากฤดูกาลก่อนครับก็ชาลเก้ถ้าทำผลงานมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องบอกว่ารอลุ้นขึ้นบุนเดสลีกาฤดูกาลหน้าได้ เลยครับคือ รอลุ้นขึ้นลีกสูงสุดฤดูกาลหน้าได้เลยครับส่วนดาร์มสตัดก็ต้องบอกว่า เป็นทีมประมาณนี้อยู่แล้วครับ มีลุ้นในการเพย์ออฟมีลุ้นในการเลื่อนชั้นครับแต่ทำไปทำมาก็ทำได้แค่เกาะกลุ่มหัวตารางคะแนนครับไอ้บทนัดสำคัญที่ควรจะชนะได้พวกเขาก็ เอาไม่ได้ครับก็ดันไปเสมอดันไปแพ้อีกครับก็เอากันตามตรงนะ ดาร์มสตัดมันก็ดีครับแต่ก็ต้องบอกว่าบางทีฟุตบอลนะครับถ้ามันหนักไปทางเสมอหน่อยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับทั้งสองทีมที่เห็นชัดๆเลยก็คือเกมรับที่เหนียวแน่นครับเสียประตูน้อยด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้แหละครับ ไอเกมรุกอ่ะไม่ต้องพูดถึงเกมรุกของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าโอเคครับยิงประตูได้พอประมาณแต่เกมรับเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ก็วัดกันเลยว่าใครเหนียวกว่ากันใครดีกว่ากันครับแต่เอากันตามตรงนะ ชาลเก้ผมมองว่าในบ้านของพวกเขาวันนี้ต่อด้วยราคาปอปาน่ะ ไม่แพ้แน่นอนครับแต่ถามว่าจะยิงได้หรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่ที่เกมรุกของพวกเขาครับแต่ด้วยเกมรุกของพวกเขาหน้าที่ผ่านมายิงคู่แข่งถึง3เม็ดในการเล่นทีมเยือนแล้วฝั่งทีมเยือนอย่างดาร์มสตัดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอ 0-0 ก็ต้องบอกว่า เอากันตามตรงเนาะเกมรุกของทั้งสองทีมยังดูตื้อๆตันๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เกมรับมันเหนียวพอๆกันแต่ถามว่าถ้าให้เลือกจิ้มทีมไหนทีมหนึ่งอะสำหรับคืนนี้ก็ต้องบอกว่าไปชาลเก้ครับวัดใจชาลเก้ไปเลยครับปอปาผมมองว่าพวกเขาหลังๆเนี่ยเริ่มจะมีความเด็ดขาดในจังหวะจบเริ่มจะมีความเด็ดขาดในจังหวะที่ควรจะชนะได้ควรที่จะยิงได้พวกเขามีตรงนี้มากกว่าครับ สำหรับคู่นี้ผมมองว่าสมควรเลยครับควรจะไปชาลเก้ผมมองว่าพวกเขา เริ่มนะครับเริ่มจะเก่งครับในจังหวะที่ควรจะทำได้เริ่มแล้วครับเริ่มจะเก่งในจังหวะที่ควรจะเก็บคะแนนได้ผมมองว่าชาลเก้ตรงเนี้ย ผมมองว่าพวกเขามีตรงนี้มากกว่าทีมเยือนอย่างดาร์มสตาร์ทผมมองว่าอย่างน้อยๆวันนี้ชาลเก้จะเฉือนได้คู่นี้ต่อชาลเก้ที่ราคาปอปาครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้เรายังอยู่ที่เยอรมันครับแต่เป็นลีกสูงสุดครับบุนเดสลีกาของเยอรมันเวเดอร์เบเมนเจอกับยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้ 1:30 ตามเวลาบ้านเราเวเดอร์เบเมนนัดล่าสุดบุกเสมอกับไฮเดมไฮ 2-2 ในส่วนของยูเนียนเบอร์ลินนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะมึนเช่นกันบัตรไป3-1สำหรับตารางคะแนนครับเวเดอร์เบเมนเจ้าบ้านวันนี้อันดับ 12 ครับ 7 นัดที่ผ่านมา 8 คะแนนส่วนยูเนียนเบอร์ลิน 7 นัดที่ผ่านมาของพวกเขามี 10 คะแนนอยู่อันดับ 9 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 2-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเวเดอร์เบเมนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับคู่นี้มันค่อนข้างจะสูสีกันเหลือเกินครับอันดับในตารางคะแนนห่างกันแค่2แต้มครับ ถึงแม้อันดับจะห่างกันเยอะแต่คะแนนมันห่างกันแค่2แต้มครับแวเดอร์เบเมนก็ต้องบอกว่ายังลูกผีลูกคนครับแต่ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขาหนักไปทางแพ้จริงๆครับถ้าเจอกับทีมในระดับเดียวกันหรือพอสู้ได้พวกเขาก็โอเคครับสู้ได้ดีไม่แพ้แต่ถ้าเจอกับทีมที่มัน ชื่อชั้นเหนือกว่า ผมก็ต้องบอกเลยว่า พวกเขาครับ ยังไม่เท่าไหร่ครับก็คือต้องบอกว่าเป็นทีมที่ เล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับแต่ถามว่าจะไปเล่นเกมรุกสู้กับทีมอื่นเขาก็ต้องบอกว่าก็ไม่เท่าไหร่ครับเวเดอร์เบเมนมันเอากันตรงเนี้ยผมมองว่า ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ครับทั้งเกมรุกเกมรับครับบางนัดไหนบทจะดีก็ดีถล่มคู่แข่งบางนัดไหนบทจะแพ้ก็แพ้แบบไม่เอาอะไรเลยครับผมมองว่าเวเดอร์เบเมนยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ครับกับรูปเกมตอนนี้ครับส่วนยูเนียนเบอร์ลินทีมเยือนก็ต้องบอกว่าเหมือนจะเก้ๆกังๆเหมือนจะดีเหมือนจะแย่แล้วก็กลับมาแต่ช่วงนี้พวกเขาก็กลับมาอีกละ แต่ต้องถามว่านัดต่อไปเนี่ย มันจะเล่นเหมือนนัดที่ผ่านมาหรือเปล่าแค่นั้นเองครับสำหรับยูเนียนเบอร์ลินครับนัดนี้ดีนัดหน้าอาจจะแย่ มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับทั้งสองทีมตอนนี้ที่เห็นเลยคือความสม่ำเสมอของทั้งสองทีมมันยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับผมมองว่ายังดูแบบ เอ๊ะ นัดนี้บทจะดีก็ดีถ้าเริ่มต้นดีก็ดีถ้าเริ่มต้นไม่ดีก็แย่ก็แพ้มันพอๆกันทั้งคู่ครับแล้วบอลเอาคู่เนี้ยผีเจอกับสางครับพอๆกันเลยครับแย่เจอกับแย่ มัน ก็เอาตรงๆเนาะมันยังไง ก็มองว่าโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างจะสูงครับ เพราะทั้งสองทีมก็เองก็ต้องการ คะแนนด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าชนะไม่ได้ก็ขอเสมอไว้ก่อนก็คือมองประมาณนี้ด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้จังหวะจบของทั้งสองทีมก็ต้องมองว่า ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับเกมรุกผมมองครับ แล้วก็ทั้ง2ทีมเนี่ยยิงประตูก็พอๆกันเสียประตูก็พอๆกันเกมรุกเกมรับผมมองว่ามีโอกาสครับที่จะจบลงในผลเสมอถ้ามันจะจบลงในผลเสมอ ก็ขออยู่ทีมเยือนแล้วกันนะผมมองว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินทีมเยือนยังจะมีฟอร์มการเล่นช่วงหลังที่โอเคกว่าฝั่งแวร์เดอร์เบรเมนเจ้าบ้านครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าฝั่งยูเนี่ยนเบอร์ลินทีมเยือนไม่แพ้ออกไปครับอย่างน้อยๆจะมี1แต้มกลับบ้านของตัวเองครับสำหรับคู่นี้รองยูเนี่ยนเบอร์ลินทีมเยือนที่ราคาปอปาครับคู่ที่3ของวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับเอซีมิลานจ่าฝูงของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตอนนี้ครับเปิดบ้านอันดับบ๊วยอย่างปิซ่าครับคู่นี้ครับเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับเอซีมิลานนัดล่าสุดเฉือนชนะฟิออเรนติน่า 2-1 ในส่วนของปิซ่านัดล่าสุดเสมอกับเวโรนา 0-0 ก็อย่างที่บอกครับอันดับในตารางคะแนนครับเอซีมิลานเจ้าบ้านจ่าฝูงครับ7นัดที่ผ่านมา16คะแนนในส่วนของปิซ่า อันดับบ๊วยครับอันดับ20ครับ7นัดที่ผ่านมามีแค่3คะแนนเท่านั้นครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอมากันมาก่อนครับนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่ต้องโคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาเป็นเอซีมิลานจ่าฝูงครับต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งกับ3เอซีมิลานครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่พวกเขาครับ ก็ต้องบอกว่าห่างหายจากแชมป์กัลโช่เซเรียอาไปหลายปีห่างหายจากรายการใหญ่ๆไปหลายปีครับก็ต้องบอกว่าเหมือนฤดูกาลเนี่ยพวกเขาเหมือนจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนัดแรกไปแพ้ให้กับคู่แข่งแต่พอหลังจากนั้นครับพวกเขาโอ้โหเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องเลยครับนัดที่ควรจะ ชนะได้พวกเขาก็ชนะครับแล้ว โปรแกรมที่ผ่านมาของเอซีมิลานเจอกับทีมใหญ่ๆเจอกับทีมที่ ลุ้นแชมป์ในระดับเดียวกันพวกเขาก็ผ่านมาได้ด้วยการมีแต้มตลอดก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับเอซีมิลานเล่นด้วยความมั่นใจครับแล้ววันนี้เล่นในซานซิโร่เจ้าบ้านถิ่นในของถิ่นตัวเองอะครับก็ต้องเอาบอกตรงว่าพวกเขา ไม่มองอะไรมากก็ต้องมองว่า3คะแนนครับเพราะปิซ่าทีมเยือนครับ7นัดที่ผ่านมาของพวกเขาไม่ชนะใครเลยมีแต่แพ้กับเสมอครับบอลถ้วยก็ตกรอบไปเรียบร้อยก็ ต้องบอกว่า เกมเยือนของพวกเขาครับฤดูกาลนี้ปิซ่าพวกเขาแพ้ตลอดเลยครับแล้วแพ้แบบแพ้เสียเดิมพันแบบ แทบจะทุกนัดเลยครับผมมองว่าวันนี้ราคาลูกครึ่งของเอซีมิลานเนี่ยมันดูแบบง่ายๆเลยครับดูไม่ยากเลยครับดูเอากันตามตรงนะมันดูว่าเอซีมิลานจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเอง เอากันตามตรงก็มองว่าฟอร์มตนเนี่ย เอซีมิลานมันเหนือกว่าจริงๆอยู่แล้วครับ ยิ่งเจอกับอันดับเว้ยเอซีมิลานจะไปกลัวอะไรครับแต่ด้วยว่าบอลของเอซีมิลานเนี่ยคือบางหน้าถ้าบทจะยิงมันก็ยิงเอาแบบดื้อๆบทจะยิงมันก็เอาเลยครับแต่ถ้าบทจะไม่ยิงอาจจะแค่เฉือนชนะพวกเขาก็ประมาณนั้นครับอาจจะชนะแค่เม็ดเดียวครับตรงเนี้ยด้วยราคาที่เปิดมาลูกครึ่งนะของเอซีมิลานก็ต้องบอกว่า มันโคตรจะหวั่นใจ อยู่บ้างครับเอากันตามตรงนะ เพราะผมมองว่าเอซีมิลานครับถ้านัดไหนจะยิงก็ยิงขาดเลยแต่ถ้านัดไหนแบบมันตื้อๆตันๆก็อาจจะแค่เฉือนนะครับแต่ ผมมองว่าด้วย โมเมนตัมและขวัญกำลังใจของพวกเขาเอซีมิลานมันเนี่ยมันไม่ต้องไปคิดอะไรมากเจออันดับบ๊วยมันอยู่ที่พวกเขาครับยังไงก็ต้องเดินหน้าฆ่าลูกเดียวเดินหน้าบุกลูกเดียวครับและปิซ่าทีมเยือนก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเหนียวแน่นไว้ก่อนครับแล้วก็อุดไว้ให้นานที่สุดแล้วก็ค่อยรอผลเสมอหรือ สวนกลับครับแต่ผมมองว่าเอซีมิลาน มันดูดีกว่าครับชั่วโมงนี้ผมมองว่ายังไงต้องเอซีมิลานนะลูกครึ่งก็ลูกครึ่งลูกครึ่งกันครับคือเม็ด แรก1เม็ดของเอซีมิลานผมมั่นใจว่ามีครับแต่ลูก2เนี่ยอาจจะช้าหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ายังไงก็มาแน่สำหรับคู่นี้ผมมองว่าเอซีมิลานครับเราไปลุ้นยาวๆกับราคาลูกครึ่งของเอซีมิลานครับขอให้ลูก2มาตามนัดเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ต่อเอซีมิลานที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่4คู่สุดท้ายของวันนี้ครับอย่าพลาดเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเราลีดส์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเบอร์ลี่ 0-2 ในส่วนของเวสต์แฮมเล่นนัดล่าสุดแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 0-2 ครับ ตอนนี้ครับลีดอันดับ 16 เจ้าบ้านวันนี้ 8 นัดที่ผ่านมา 8 คะแนนในส่วนของเวสต์แฮมอันดับ 19 ของตารางคะแนน 8 นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมี 4 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเวสต์แฮมที่เปิดบ้านชนะลีดไป 3-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นลีดต่อที่ราคา ครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับ ลีดยูไนเต็ดครับน้องใหม่ในฤดูกาลนี้แต่เป็นน้องใหม่หน้าเก่าครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาก็ลุ่มๆดอนๆครับไม่ค่อยสม่ำเสมอครับบทจะ ดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่แต่หนักไปทางแย่หน่อยครับเพราะฤดูกาลนี้ของพวกเขาฟอร์มในบ้านเหมือนจะดีครับนัดแรกในบ้านของตัวเองชนะคู่แข่งได้แต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ชนะใครเลยครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนบางนัดก็ โอเคบางนัดก็แย่ก็ เอากันตามตรงนะก็เหมือนทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นก็ ฟอร์มก็ยังไม่เท่าไหร่แล้ววันนี้มาเจอกับเวสต์แฮมก็ต้องบอกว่าพวกเขากำลังย่ำแย่ครับเวสต์แฮมเพิ่งจะเปลี่ยนกุนซือมาใหม่ครับเปลี่ยนมาก็ไม่ดีก็ยังแพ้อีก ก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ผีเจอกับสางเอากันตามตรงก็ต้องบอกว่า ไม่อยากจะคิดอะไรมากเลยครับสำหรับคู่นี้เป็นบอลที่โคตรไม่น่าดูเลยครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดเนี้ย ลีดเองครับ ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลก่อนๆที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ต้องมองว่าใครๆว่าเก่งในบ้านครับแต่ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนเล่นประคองตัวเองเหมือนเอากันตามตรงคือลีดคือขอไม่ให้ตกชั้นไว้ก่อนนะคือเล่น ไม่ชนะก็ขอให้ไม่แพ้ไว้ก่อนครับไม่3แต้มมาขอ1แต้มไว้ก่อนส่วนเวสต์แฮมตอนนี้ก็ต้องมองว่าเป้าหมายของพวกเขามันสูงกว่านี้เยอะครับแต่ทำไปทำมาตอนนี้อยู่ในโซนท้ายตารางก็ต้องบอกว่าเวสต์แฮมไม่ดีต่อเนื่องครับทั้งที่ว่าตัวผู้เล่นมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรอ่ะสำหรับคู่นี้ผมมองว่าโอ้โห ลีดต่อครึ่งหนึ่งคือลีดต้องชนะ1ลูกครับแล้วเปิดมาแบบนี้มันผมมองนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ลีดต้องมีทีเด็ดในบ้านวันนี้ครับอาจจะด้วยความว่าเพราะเวสต์แฮมยังไม่ดีขึ้นยังไม่กระเตื้องขึ้นคือ เจ้าโต๊ะเขาเปิดมา ลีดต่อครึ่งหนึ่งคือมันก็มีอะไรบ่งบอกว่าลีดอาจจะมีทีเด็ดในบ้านครับแล้วผมก็มองว่า คู่เนี้ยโอกาสยิงอาจจะไม่เยอะครับแต่มันจะมองที่จังหวะสุดท้ายแล้วลีดในบ้านของตัวเองมันจะมีลูกตั้งเตะลูก set piece และลูกฉาบฉวยที่ดีครับผมมองว่าตรงเนี้ย ลีดอาจจะสร้างความแตกต่างของผลสกอร์นัดนี้ได้ครับสำหรับคู่นี้มันก็มองไปที่ลีดนะครับวัดกันไปเลยเจ้าบ้านเพราะเวสต์แฮมทีมเยือนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งนะครับยังไงก็ต่อลีดครับผมมองว่าลีดจะสร้างความแตกต่างด้วยลูก ตั้งเตะหรือลูกฉาบฉวยของพวกเขาครับสำหรับคู่นี้ต่อลีดที่ราคาลูกครึ่งครับ เรียบร้อยครับสำหรับแถว2 2เกมวันนี้4คู่1ดาว3ดาววันนี้มีอะไรกันบ้างครับ1ดาวครับวันนี้3คู่3ตัวครับมีอะไรกันบ้างบอลชุดบอลสเต็ปของช่องเราวันนี้ตัวแรกคู่แรกต่อชาลเก้04ปอปาครับตัวที่2ครับรองยูเนี่ยนเบอร์ลินปอปาครับตัวที่3ต่อลีดครึ่งลูกส่วนตัว3ดาวตัวทีเด็ดวันนี้บอกเลยครับไม่ไปไม่ได้แล้วครับต่อ เอซี มิลานที่ราคาลูกครึ่งครับมั่นใจว่า เอซี มิลานครับจะเก็บชัยชนะไปได้แบบสวยงามครับเลยยกให้เป็นตัว3ดาวของช่องเราวันนี้ครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันรูปกลมมีรมข้างในครับไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้กำลังใจครับ เล็กๆน้อยๆให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2 2เกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ